ดีๆเล่นดีๆ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะเรียบร้อย โล่งๆเน้นๆไป พี่ว่าตี้เหล่านี้มันตี้คนบาปมันโอ้โหแล้วจำชูดลูกนี้โคตรดีฮะ
ナイスプレーだ。
หลบได้วิหลบไม่ได้ เฟี้ยวอ่ะเฮ้ยโคตรเท่โคตรอันตรายฮะ
ここパス。
โคตรเท่โคตรอันตรายเนี่ยการจ่ายในตำนานนะฮะเกี่ยวกับค่าจำไหมน่าจะเกี่ยวกับค่าจำไหม
もう手加減はいらんぞ。
โดนเนี่ยฮะโดนเนี่ยฮะตามผมสามคนเหรอฮะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่เอง จบจบไป
全国ナンバーワン。
อ่ะเรียบร้อยเลยฮะ ultimate ผม จ้วงอ่ะผมติวมาติวกลับไม่โกงฮะยิงเลยฮะโล่งๆเน้นๆเรียบร้อย
でもブロックできると思ったのかい。
เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย อีโมชั่นต้องเข้าแล้วลูกเนี้ย Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ราชา rebound กลับมาฮะ อาเซกาวะฟูจิมะ เล่นอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยลืมไปเลยวันนี้จะมาเล่นมาหัดเล่นเรียวตะนี่หว่า
俺だって目立っとか
เรียวตะเพิ่งชนะมา เน็ต ping เลยไม่กล้าครับได้นะอยู่ฝ่ายตรงข้ามพี่เลยกดดักมาพออยู่ฝั่งพี่ใช่ป่ะอย่าเพิ่งกดห้องถ้าอยู่ฝ่ายตรงข้ามกดมาเลย ฟูตำนานฟูจิมะ วอร์เดนป๊อปมากับพิมมี่แล้วก็นุราลีเหรอไอ้นี่มันกอและร่างไหนวะนะร่างสองเหรอระวังที่ชนลงไปนอนกองกับพื้นนะเว้ยร่างสองอะ ระวังนะเว้ยนุราลี บอกเลยพี่ชนล้มรัวๆนะเว้ย ร่างสี่เหรอ กอและร่างไหนไม่รู้ว่าดูมันไม่ค่อยออก ถ้าร่างสองบอกเลยพี่ชนล่วงรัวๆใต้แป้นบอกเลยแค่นั้นนะ ที่อยากจะฝากไว้
ナイスプレーだ。
พี่ว่านายพกวอลเล่นป๊อปมาแล้วจะรอดอย่างเงี้ยเหรอผมไปฮะเรียบร้อยโล่งๆเน้นๆนะ
よし。
เรียบร้อยฮะ โดนฮะ วอลเขาไปเอาร่าง power forward มาแล้ว เฮ้ย พื้นที่ตรงกลางหายไปไหนวะ โยซ้อนพี่ด้วยกอแล้วเป็นสกรีนใครก็ได้ซ้อนพี่หน่อยคนนึง
絶対勝つ。
สวยฮะ โอเค โอเค
何？天才。
เฮ้ย ตัดบอลแบบแต่วันเลยฮะ จับ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ลงลงเน้นๆนะ เราอาศัยจังหวะนัว jump jump shoot dash jump shoot dash สวย ไม่ลงฮะ rebound เอาละฮะ นัก rebound ในตำนานฮะ
ナイスプレーだ。参ったな。
วู้ฮู้มาวะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
มองทันก็ไปมองทันก็ตบได้ฮะพี่ยังมองตัวพี่เล่นเองไม่ทันเลยแต่จะมองทันได้อย่างไร
もう手加減はいらんぞ。
ช่วยด้วยฮะมันจะสกรีนพี่อีกแล้วฮะ
見てやがれ。
แล้วล้มไปหนึ่งลูกนี้ฮะแล้วเซนโดเหมือนจะเล่นไม่ได้พี่มี่แล้วหลอกส่งให้ฟูจิมะเฮ้ยพี่โดนสกรีนอ่ะไอพื้นที่ตรงนั้นน่ะพี่ไปยืนไม่ได้อ่ะข้างหน้ามันอ่ะฝากยืนกันหน่อยได้ไหม
来い。ナイスプレーだ。ここパス。
Google Plus ปั๊บ โล่งๆเน้นๆไป ได้ได้อยู่ฝากหน่อยฮะวอลมันเหลี่ยมมันจ้ำชูตตรงกลางไปสองลูกแล้ว มันง่ายเกินไปอะประกบหน่อย วู้ฮู้ ไม่ลงไม่ลงผู้ครอง rebound อยู่แล้วตีเราฮะกลัวอะไรฮะ
ナイスパス。
วู้ฮู้
何やってんだ。
อะไรโดนตัดบอลอีกแล้วเหรอ ดีๆวอลดีๆ
何？
เฮ้ย ตัดบอลสองลูกแล้วเหรอ ตบไม่เป็นนี่หว่า
カモンカモン。
พี่เห็นมันกระโดดหนึ่งอะแบบหลายรอบไปด้วยมันผิดจังหวะพี่พี่ว่าแล้วมันต้องตบไม่เป็นนะเฮ้ยแล้วล้มยับแบบนี้เลยเหรอ พี่เล่นรูนเลี้ยงไม่เห็นล้มเลย เฮ้ยดีอ่ะหรือว่าพี่ควรกลับไปเล่นรูนเลี้ยงวะ
ナイスパス。
โอ้โหแล้วแม่นซะด้วย ตบอนาคต อ่านเกมขัดเกิน
もう手加減はいらんぞ。
เหมือนวอลเลย์ป๊อปมันจะมี ulti หรือเปล่า
勝負はこうでなくちゃいかん。
แล้วลูกนี้ขึ้นบล็อกโอ้โหแล้วไม่ถึงอ่ะเหมือนแขนจะสั้นนิดนึง ต้องเข้าไปข้างในอีกหน่อย แต่งหน้าได้แต้ม
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
วิลืมเปิด ulti เสียดาย stack เลยฮะหมดกัน stack เหลือแต่ stack แล้วแบบนี้
見てやがれ。
เลี้ยงล้มเฮ้ยโอ้โหมันหลอกส่งด้วยฮะมันมีหลอกส่งแล้วแย่แล้ว แล้วเซนโดหลอกส่งคู่ฟูจิฮะ แล้วนี่ฮะ จังหวะสองเรียบร้อยโอ้โหแล้วปวดหัวแน่นอนนะมันหลอกส่งได้ทั้งคู่ฮะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่เอง จบจบไป
全国ナンバーワンだ。
อ่ะ เรียบร้อยเลยฮะ ultimate ผม จ้วงอ่ะผมติวมาติวกลับไม่โกงฮะยิงเลยฮะโล่งๆเน้นๆเรียบร้อย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย emotion ต้องเข้าแล้วลูกเนี้ย <laughs> เรียบร้อยวออะไรล่ะอะไรล่ะฮะ จะทำจะยิงคืนอย่างนั้นเหรอ วู้ฮู้ดอกไว้ไม่ได้ จะยิงคืนอย่างนั้นเหรอ พี่รู้อยู่แล้ว เรียบร้อยฮะ
もう手加減はいらんぞ。
เฮ้ยโอ้ยมันหลอกมันหลอกมันหลอกโอ้โหท่าเยอะซะด้วยเอาแล้วโยตบมาลูกนี้โคตรเอาเลย ทิปอิน ติ๊กแมนโยลงตาเรียบร้อยนะฮะ
俺が階段のリバウンダーだ。
ติ๊กแมนโยลงตาฝ่ายตรงข้ามแบบผมเจอบ่อย โอ้โหไม่มีท่าหลอกไม่มีท่าหลอก
屈辱。
เฮ้ย แล้วทำไงวะเนี่ยโอ้โหมันหลอกสองคนเลยแล้วมันอะไรวะเนี่ย มองไม่ทันนะฮะ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะเมื่อกี้ เล่นช้าๆหน่อยมองไม่ทัน ดีๆเล่นดีๆ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะเรียบร้อย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
เรียบร้อยฮะเรียบร้อย ดูโอหน่อยครับ เอ่อ
もう手加減はいらんぞ。
ได้ ได้ไหมเดี๋ยวพาโยไปเล่นก่อนวันนี้โย donate มาเยอะมากๆเลยนะ
勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
โยฟุกอยู่วะโย donate มาเป็นพันแล้ววันนี้วันนี้ขออนุญาตกดสามกับโยหน่อย เดี๋ยวรอหลังพี่ท้อก่อนพี่อาไปกดดูโอกับโย จ้วงไปดิเฮ้ยโอ้โห ulti
あ、来い。
อืมกำหมัด รอตก ulti มันมาตั้งนานนะ
ここパス。
โคตรเท่โคตรอันตรายเนี่ยอากาศจ่ายในตำนานนะฮะ
俺を信じろ。もう手加減はいらんぞ。
เฮ้ย เสียวมันยิงสาม เฮ้ยสวย แล้วไม่ลงฮะโอ้โหกอและอันติเหรอ บ้ากอและอันติทำไมอะ วู้ฮู้โอ้ยโอ้โหตัวติด เฮ้ยโอ้โหสวยเฮ้ย สวยฮะ
ナイスアシスト。
ไม่ใช่สวยฮะเฮ้ย มีใครสวยกว่าโยไหมเนี่ยเฮ้ย
さあオフェンスだ。
เฮ้ย
さあオフェンスだ。
ลงฮะการันตีลงการันตีลงฮะ ยิงลงก็ไม่ลงรบกวนก็ไม่ลงโยชิดะเอ้ยโอ้โหนี่เหลี่ยม
さあ来い。
บ้ามันพรเยอะนะเนี่ยมันมีท่าหลอกฟูดอ่ะแล้วแคนเซิลด้วยอ่ะ ผมยิงเลยฮะ ไม่ธรรมดานี่มันมีหลอกฟูดด้วยแล้วก็มุดเข้าไป เครียด <laughs> เครียด โยเครียดครับยิงยังไงก็ไม่ลง โย ลมมันแรงมั้ง ยิงโล่งก็ไม่ลงรบกวนก็ไม่ลงนะ สวัสดีครับเต้ เหมือนพี่จะเล่นเรียวตะแล้วแบบว่าเริ่มเข้าใจตัวละครมันนะพี่ว่าพี่น่าจะแบบ สนุกกับมันได้เลยนะเนี่ยมันมีท่าจ้ำเหมือนลิงอะแต่ว่าเกมรับตอนเนี้ยเดี๋ยว จำวิธีเอ่อเขาเรียกว่าระยะการจำได้เมื่อไหร่น่าจะน่าจะมีการแบบจำไปบล็อกได้อยู่อันนี้จำไปบล็อกไม่ทัน เรียวตะสามในตำนานต้องมาแล้วครับสนุกแบบนี้ นี่ไงเรียวตะตำนานอยู่ร่างสามนะระดับตำนานไปฝึกกับลิงมา จูนล่างสองอย่างเงี้ยหรอ เคียวตะหนึ่งยิงสามแม่นมากครับพี่ตั้มจริงฮะเห็นด้วยเลยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเบียวเรียวตะ
俺だって目立っとかなきゃね。
สักหน่อยนะวันนี้นะครับ กำลังฝึกเล่นอยู่ฮะ เก็บบอลแกร่งหนึ่งเนี่ยวันนั้นก็พิมพ์แบบนี้ตอนเข้าเกมฮะ เก็บบอลหนึ่ง ที่เหลือมาไปแยกยิงหมดเลย <laughs> ไม่มาเก็บบอลนะโย เล่นกันหลังมาหลอกยิงแก่งหนึ่งยิงให้มันลงก่อนฮะโล่งยังไม่ลงเลยยิงลงกี่โมง แกร่งหนึ่งทุกอย่างเลย เซตบอลแกร่งหนึ่ง เดี๋ยวรอดูเลย ใช่ถ้าเรียวตามีจ้ำตบอ่ะคือโกงมากถ้ามันมีจ้ำตบอ่ะพี่ปรับตัวเล่นไม่ยากระยะจ้ำมันเท่าลิงแต่ว่ามันจ้ำแล้วมันบล็อกไม่ได้คือลิงมันจ้ำเสร็จแล้วมันบล็อกไปด้านหน้ามันพุ่งไปอีกนะอันเนี้ยมันจ้ำแล้วมันมันจ้ำบล็อกไม่ได้ไงมันจ้ำเสร็จแล้วว่ากระโดดตบอยู่กับที่อ่ะ มันก็เลยสั้น ทำไมชอบ shot feel พี่ตั้มแย่จุง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ shot feel มันเรื่องจริงเว้ยแพนโดล่าคือมันเรื่องจริง แค่พวกนายไม่เห็นบางเรื่องแต่มันเรื่องจริง รอดูเลยโอม ช่วงนี้เบียวเรียวตะเลยเจนนะ เฮ้ยเฮ้ยดีๆยังไงฮะจิน ระวังเฮ้ยรบกวนเฮ้ย
なめんなよ。
เฮ้ยโย มัวแต่พิมพ์ไง โล่งๆเน้นๆไป พี่ว่าตี้เรานี่มันตี้คนบาปโอ้โหแล้วจำชูดลูกนี้โคตรดีฮะพี่เริ่มเล่นเป็นดูดูสามชูดสามคะแนนคมๆปะ บอกแล้วพี่เริ่มซึมซับพลังแห่งเรียวตะ
天才！絶対勝つんだ。
เรื่องจริงฮะพุ่งล้มจริงฟิล์มพุ่งล้มพุ่งล้มบ่อยมาก โอ้โหแล้วดูดิมันขาดขนาดนี้ฮะจังหวะนี้จ่ายคือโล่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออ มองทันก็มาฮะผมยังมองตัวผมเองไม่ทันเลย เต็มมือโอ้โห ขึ้นบล็อกเร็วเกินไปอ่ะ <laughs> ลูกว่า
決めてやる。
rebound โหลดีดีดีสอง rebound ข้างเราลูกว่ามันจะ rebound สู้เราได้ยังไงฮะ บล็อกเร็วเกินไปเหรอ ทำไมมันตบดูมิติการตบมันแย่ๆวะ โอ้โหแล้วซิกแมนโยลวงตามาฮะตีนี้ไม่เคยเจอโยเว้ยเจอซิกแมนโยลวงตาเข้าไปฮะ โล่งๆเน้นๆหลอกส่งแล้วชูด ตูม
絶対勝つんだ。
หลบได้วิหลบไม่ได้เหรอ เฟี้ยวอ่ะเฮ้ยโคตรเท่โคตรอันตรายอะ <laughs> อยากเฮ้ยพี่เริ่มเล่นเป็นแล้วนะไอเรียวตะเลเจนด์ เล่นสนุกนะเล่นสนุกอยู่แต่ว่าปุ่มกดค่อนข้างเยอะ จังหวะกดอะไรเงี้ยมันต้องเร็วอะไม่เหมาะกับอ่าคนแก่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เหมาะกับเด็กวัยรุ่นแบบพี่เลย เราไม่ลงฮะโอ้โหแล้วไกลแปดเมตร ดีๆดีๆเอ็นดีๆ เนี่ยบล็อกเร็วเกินไปได้ยังไงวะก็ตบช้าขนาดเนี้ย ทำไมมันถึงถึงขึ้นบล็อกเร็วเกินไปเร็วตะตบยากนะตัวละครไอ้ rune block ด้วยนะ วู้ฮู้ โอ้โหนักเก็บบอลในตำนานฮะแล้วมาโล่งๆเน้นๆไป
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เฮ้ยเฮ้ยดีว่ะโยแบบดีเลยนะเก็บบอลดีเลยนะ เกมลุกดีเกมรับปักด้วยไม่รู้ว่ามันเกมรับมันจะดีหรือเปล่าอันเนี้ยพี่กำลังปรับตัวกับเกมรับมันอยู่ซึ่งจังหวะตบมันอะถ้าเป็นตัวอื่นมันตบโดนในบางจังหวะอันเนี้ยมันเหมือนแบบขึ้นตบเร็วเกินไปซึ่งช่องตบมันน้อยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตูม ช่องตบมันเล็กเหรอแบบ timing ในการบล็อกมันน้อยมากๆหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าพี่มี rune block ด้วยนะ rune เล็ก เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่เลยฮะเออดีโยจังหวะสามต้องเป็นโยมาซ้อนถูกต้องเลยฮะ พี่ซ้อน ulti จังหวะสองถูกต้องอันนี้ถูกต้องฮะ ดีดีดีเล่นเป็นเล่นเป็นแล้วจังหวะสองมา
なめんなよ。
全国ナンバーワンだ。
<laughs> ดื้อๆเลยสามคนใต้แป้นน่ะขออนุญาต lay up แสกหน้าไปเลย ไม่คิดว่าพี่จะ lay up กันสินะ คนจริงต้องเลแสกหน้าฮะ โอ้โหตายแล้ว jump cooldown ฮะ ต้องคำนวณ cooldown ดีๆ jump มัน jump ได้ทีเดียวเมื่อกี้ถ้าจัมได้สองครั้งก็รอดอยู่ ไปเด้
Come on, come on.
แสงแตกแล้วมั้ง เรียวตาสองวันนี้เล่นไปหลายครั้งแล้วเจ้าแห่งความเร็วเลี้ยงไม่มีใครล้มเลย ก่อนหน้านี้ล้มยับเฮ้ยลูกก็ว่ามัน
決めてやる。
rebound ได้สองลูกแล้วว่า ข้างเราสองเซนนั่นน่ะ ลูกว่ามันเอาจังเลยอ่ะอ้าวแล้วบอลตบตบตบ
まさか。
นี่ฮะโยตบเลยฮะ
ナイスプレーだ。
body block ให้ ติ๊กแมนโยลงตามมาอีกแล้วฮะดีฮะ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
ใช่จังหวะตบพี่ว่ามันควรจะโดนหลายครั้งมันไม่โดนนะเนี่ย
もう手加減はいらんぞ。
โอ้โหแล้วจ้วงเลยฮะ
よし、
quick layup
乗ってきたぞ。
โล่งๆเน้นๆไป เนี่ยมันดึงตัวประกบได้ดีนะครับใต้แป้นอย่างเงี้ย center หนีไปไหนไม่ได้ play แรกแบบเปิด play วิ่งเข้ามาได้เลยครับมันเร็วมาก จ้วงมา ไม่ต้องห่วงวิ่บอลเข้ามือ จ้วงมาดิ เนี่ยมันมันมันสามารถแบบจัมไปได้ถ้ามันมี jump block ของลิงร่างแรกอะโหดเลยนะเนี่ย ดันไม่มีอะดิอันนี้ไม่กล้าจัมไปกลัวมันส่งจิน
よし、乗ってきたぞ。
เกี่ยวกับค่าจัมไหมน่าจะเกี่ยวกับค่าจัมมากกว่า
ナイスプレーだ。もう手加減はいらんぞ。
โดนเนี่ยฮะโดนเนี่ยฮะตามผมสามคนเหรอฮะ ตามมาทำไม บล็อกแล้วจอยไม่สั่นครับ แต่ใจสั่นครับ
よし、
เวลาบล็อกแล้วถ้าโดนคือใจสั่นเลยส่วนใหญ่บล็อกไม่ค่อยโดน
乗ってきたぞ。
โอ้โหโยเก็บบอลแบบมืออาชีพฮะ
ナイスパス。もう手加減はいらんぞ。
เฮ้ย มีดว
Come on come on。
งมีดวงฮะ ดวงก็คือความสามารถอย่างหนึ่งลงๆเน้นๆป่ะ เนี่ยมันเหมือนจะโดนเห็นไหมคือมันไม่โดนโอ้โหลงนะ
た瞬間にもう入るんだ確信してた。
ไปตรงข้ามมันก็มีเหมือนกันฮะดวงฮะ ความสามารถสูสีกันเลยนะครับทั้งข้างเราและข้างเขาฮะ เลยอัพป่ะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
กินนิ่มไปก่อน จริงๆน่าจะ burn เวลาแต่ว่าตำแหน่งมันได้ก็เลยแบบซัดเลย โอ้โหไม่ลงไม่ลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกนี้วัด rebound เลยนะครับโอเคฝ่ายตรงข้ามต้องการสามคะแนนเท่านั้นนะลุมจีนเลยฮะลุมจีนเลยแล้วบล็อกจากด้านหลังไม่ได้จังหวะตบคือช้ามากๆขนาดนี้เอ้าแล้วหมดเวลาดิ เมื่อกี้จังหวะตบอ่ะพี่ถ้าเป็นตัวละครอื่นพี่ตบโดนนะมันขึ้นบล็อกจากด้านหลังคือพี่ตบช้ามันก็เลยขึ้นบล็อกจากจากด้านหลังอย่างเงี้ยตำแหน่งยืนอ่ะมีผลมากๆเลยแสดงว่าตัวละครมันตัวเตี้ยตบลูกชูสูงไม่ได้เท่ากับว่าถ้ามันปล่อยบอลไปแล้วตบไม่ได้ช่องตบมันน่าจะเล็กมากอันเนี้ยช่องตบน่าจะแบบแคบด้วยแล้วก็ timing ในการบล็อกก็จะเล็กด้วยนะ จริงๆมันมีปรับโหมดสั่นทุกอันแหละที่มันเป็น emulator อ่ะส่วนใหญ่มันจะมีปรับโหมดสั่นแต่ว่าพี่ไม่ได้ปรับโหมดสั่นมัน มันไม่ชอบอ่ะ ขอดู field goal หน่อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ field goal สามแต้มแม่นมากนะ ยิงโล่งลูกหนึ่งยิงติดรบกวนลูกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เฮ้ย field goal ดูดีนะ น่าจะใช้ได้อะ น่าจะเล่นเป็นเอ่อตัว main อีกตัวหนึ่งได้ไม่ยาก
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel